ตอนนี้นะครับเราก็มี ร้านหนึ่งคน มาจากเชียงใหม่นะครับอยู่เชียงใหม่ จะพาไปร้านเจ๊กเม้ง เพื่อจะไปกินอะไรครับน้องภูมิ ร้านเจ๊กเม้งมีอะไรดีครับ
อาหารดิ
ก็กินข้าวครับ
กินข้าวมี
อยู่หน้าเขาวังตรงข้ามใช่ไหมครับ
มีหลายๆอย่างเหรอเคยมายัง
อ่าอิดไปถูกแล้ว
ณบัดนี้เราอยู่ที่จังหวัด
จากเขาวังแหละ
อันนี้จังหวัดเพชรบุรีละเอ็ด เข้าสู่เพชรบุรี
เขาย้อยอำเภอเขาย้อย
อำเภอเขาย้อย เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ ไปเที่ยววัดถ้ำเขาย้อยมาก็น่าประทับใจครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กแต่ถ้ำสูงดี
คืนนี้เราจะไปอยู่ตรงไหนไปนอนที่ไหนน้องภูมิ
นะครับ
ครับคืนนี้นอนที่หาดเจ้าสำราญ
มีลิงด้วย
อ๋อ พ่อบอกเลยใช่ไหม
ใช่
เราจองไว้ป่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงแล้ว เที่ยงสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวไป หาข้าวกลางวันกินกัน ครับ
ออกกำลังกายป่ะ ใช่ หรือเปล่า
ที่มีร่มมีร่มเปล่าฝั่งโน้น
เห็นมันมีมันมันมีอันเดียว
ตอนนี้ก็มาใกล้อยู่เขาวังนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปอ้อมไปตรงนั้นนะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เราจะไปร้าน
ล้างรถนะล้างรถนะ
เจ๊กเม้ง อันนี้อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนครคีรี
แล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลยครับ
วัดมหาธาตุวรวิหาร
นี่ไง
พอผ่านหน้าวัดมหาธาตุก็เจอร้านนี้นะครับ เจ เอ็ม เจ๊กเม้งหน้าไม่งอรอไม่นาน หน้าบานไม่หุบ <laughs> ไม่มีแล้ว ขำขับ มีแค่สองวัน หาที่จอดรถอยู่
บ้านคน
เรามาตามที่ร้านแนะนำ ร้านเจ๊กเม้ง อ๋อได้เชลล์ชวนชิมด้วยนะครับ ให้ดูบรรยากาศในร้าน อะไรหลายอย่างน่ากินอยู่
เออ เขาจะเอารถช่องสิงคโปร์ นี่วันเอารถช่อง
มาด้วยกันครับ ถ่ายวิดีโอได้นะครับไปออก YouTube ช่อง Sithichok เก้านะครับพามาเที่ยว เพชรบุรี น้องที่นี่ในเมืองเลยใช่ไหม เมืองเพชรเลยป่ะ ไอ้ตรงเลยมานี่วัดมหาธาตุพระนครคีรีอ๋อทางนี้ เออ พอดีหลานดูในอะไรนะ เว็บ Facebook เน็ตในในในเว็บ เป็นร้านดังใช่ไหมครับร้านนี้ มีอะไรขึ้นชื่อลือชาช่วยแนะนำหน่อย อะไรขึ้นชื่อลือชาร้านนี้ พี่ไปออก YouTube แฟนคลับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ดูประมาณ สิบ คน
อันนี้จะเป็นตัวใหม่
ไหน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 
ขึ้นชื่อ
อ่าอ่าแนะนำเลยน้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ อ่า พี่ชื่อโชคนะครับ ช่อง Sithichok เก้า อ่า เชิญ
อันนี้จะเป็นเมนูใหม่
ครับ
ข้าวไข่ข้นไอ้ข้าว กะเพรากุ้งกระตอบ
อืม แต่ถ้านักท่องเที่ยวมานี่ ถ้าไม่ใช่อันใหม่ อันนี้ออกมานานยัง
เพิ่งออกค่ะ
ถ้าเป็นก่อนๆเขาจะสั่งอะไรกันโดยมาก แล้วติดใจ
เป็นในตามเมนูอะ
อ๋อ ในเมนูได้ทั้งนั้น ครับ ขอบใจมากนะครับ ตามนี้
ต้มยำกุ้งยำปลาข้าวผัดปูคั่วไก่ผัดไทยคลุกกะปิมันปูมันกุ้ง
เดี๋ยว ดูคร่าวๆ โอเคอะไรอันนี้เหมือนกัน อ๋อ เหมือนกัน
เกาเหลาเปื่อย ข้าวหนึ่งค่ะ
กินทะเลแนะนำอะไร ก๋วยเตี๋ยวหมู ต้มยำน้ำข้น เอาไหม ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดมากไหมก๋วยเตี๋ยวต้มต้มยำน้ำข้น
ไม่เผ็ดมาก
เอาเนี่ยแหละครับ
ต้มยำกุ้งหรือต้มยำปลาต้มยำทะเลคะ
หนึ่ง รวมมิตรเลยได้ไหม
ได้เส้น
เส้นอะไรอร่อย
บะหมี่บะหมี่ที่นี่จะเป็นบะหมี่ไข่
ได้เลย บะหมี่อะไรนะ
บะหมี่ต้มยำทะเลนะต้มยำรวมมิตร
เป็น เมื่อกี้บอกว่าที่นี่เป็นเป็นบะหมี่อะไร ไข่
เป็นบะหมี่ไข่ค่ะ
ไข่เป็ด
เป็นบะหมี่ทำจากไข่แดง
ครับครับ
ไม่เอาเอาต้ม
เล็กเอาต้มยำไปแล้ว ใครสั่งสักคนเนี่ย อิดสั่งอะไร
บะหมี่ยำรวมมิตร
เตี๋ยวโบราณ
อันนี้มาใหม่ เจ๊มาใหม่นะ หรือจะเปลี่ยน
เอามาม่าลาวาแต่เปลี่ยนเป็นบะหมี่นะครับไม่เอาเส้นมาม่า
จะเปลี่ยนแต่มันก็ไม่มีอะไร
บะหมี่ลาวา
หมายหมายถึงว่าไม่มีอะไรหมายถึงว่าเหมือนกะเพรากะกุ้งแปะหน้าไข่เป็ด ใช่ไหมครับ กะเพรากุ้งแปะหน้าไข่เป็ด
ใช่เอากุ้ง
อ่าปลากุ้งมาเป็น
กะเพรากุ้งกะตอง
อืมอืม
มันจะอร่อยมันใช่มันจะกุ้งมันจะเด้งๆ
กัดต่อม อ๋อกุ้งไม่สุก
ตัวเล็กๆตัวเด้ง
กุ้งกุ้งไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
สุกสุกแต่ตัวกุ้งมันจะเด้งอ่ะใช่
กุ้งจะเด้งๆ อ๋อ
แก้ว
น้ำตาลสดมีไหมครับ ขวดขวดนั่นไหนขวดเล็ก
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะได้
อะไรของพี่มนต์ได้แล้ว
เกาเหลา
อ๋อ มาอย่างรวดเร็ว
มีทางหมู
ชิมนี่
เมนูแรก บะปู
อ่าบะปู
บะปู แจ้ชิมเป็นไงอร่อยไหม
บะหมี่บะปู มีเป็นเส้นเป็นไข่อร่อยนะ
ดูน่ากิน
มันดูแปลก
มีปูอยู่ข้างบนเป็นไข่
เป็นซอส
ๆนะ
แล้วก็บะหมี่
ชิมหน่อยได้ไหมครับ
อร่อยอร่อย
เหมือนบะหมี่แล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่ปูอ่า
ปูบ้าปู
อร่อยอร่อย
น้องภูมิลองตัดตรงไข่เลยครับ เป็นไงบ้าง อร่อยไหมครับ
อ่ากิน
ห้าบาทนะครับเนี่ย
อร่อยอร่อย
เจ๊ไหนลองตัดตัดตรงไข่ออกมาเนี่ยมีอะไรเป็นไข่ธรรมดาหรือไข่อะไร
เอาที่เชื่อ ไข่ทอดธรรมดานี่แหละน่าจะเออน่าจะนั่นแหละ
ก็เป็นไข่
ก็เดี๋ยวนี้มาม่ามันจะบอกเมื่อกี้อะ
ไข่เจียวทั่วไป
เออไข่เจียวทั่วไป เราก็กิน
อร่อยไหม อันนี้ใครสั่งลูกชิ้นมา
อันนี้หมูนะคะ
อ๋อลูกชิ้นหมู บะหมี่ต้มยำ ของเล็กใช่ไหม รวมมิตร
เขาเขามีสาขาสองที่รถรางทางขึ้น
เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอิดอิด
เจ็ดร้อยที่นั่ง แต่นี่อันนี้อันนี้ร้านดั้งเดิม
หายไปแล้ว
น้องปลา
บะหมี่ต้มยำรวมมิตร
น้ำปลา น้ำปลา
ลองชิมกันเลย ก็น่ากินนะ มีทุกอย่างปลากุ้งปลาหมึก
นั่นมึงได้ไป
น้ำข้น
รสดีเด็ด
ชิมว่าประมาณไหนยังไม่เติมอะไร
จิ้มลูกชิ้น
อืมอร่อยดี อร่อย ชอบครับชอบทะเลอยู่แล้วชอบอาหารทะเล กินปาก บะหมี่เขาจะเส้นเล็กๆ
ที่บ้าน
อืม
ใส่
มันนุ่มๆมันเล็กๆดีกินแล้วอร่อยดี
ใส่ขากล้องไหม
ซอสคั่วไก่ร้านนี้คั่วไก่นะครับ โอ้หน้าตาน่ากินทั้งร้าน มันชื่อว่าอะไรครับน้องภูมิ ลาวาอะไรนะ
บะหมี่ลาวา
บะหมี่ลาวาโอ้จัดน่าน่าน่ารับประทาน มีมะนาว หั่น บางๆ ไข่ไม่สุก
แบบลาวา
อืมแล้วก็ ไหนลอง ตะเกียบ ให้ดูหน่อยข้างล่างมีอะไรบ้าง
มาม่ายำใช่ไหม
คล้ายๆคล้ายๆราเมงของจีน
เส้นบะหมี่ อ๋อ ครับ โอเค
และของญี่ปุ่น
มันชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ก๋วยเตี๋ยวหมูสับโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวหมูสับโบราณ ข้างล่างเป็นเส้นเส้นใหญ่ น่ากิน
ใหม่แล้วก็มี ขอบคุณเลยนะ
แต่ว่าเป็นแบบไม่
เจ๊ครับหลังจากกินมาระยะหนึ่งก็อร่อยมาก
มีปู มีปู
แต่เจ๊ได้เติมป่ะ มันจะออกหวานหวาน
เติมนิดนึง
หวานหวานเนี่ยเจ๊ใส่น้ำตาลนะครับ มาจังหวัดเพชรบุรีก็ อร่อยครับเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเล อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่ได้ก็อร่อยมีคนมีปลาอร่อย
อย่างนี้ก็
ปลาปลา
ปลา คือทุกอย่างที่เป็นทะเลเนี่ยอร่อยหมดเลยเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเล อย่างผมมาจากนครปฐมก็จะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ที่นี่โหได้ได้รสชาติเลยนะ เหมือนมีกลิ่นน้ำทะเลผสมอยู่ อร่อยมากครับ
เส้นเขาเล็ก
เส้นบะหมี่ก็เล็กนุ่มๆ นุ่มลิ้น กุ้งปลาหมึกอร่อยหมด อร่อยมากยกนิ้วให้
แม่อาโรดเลย
คลุกกะปิครับที่ร้านเจ๊กเม้งครับ
แต่ก็ครบสูตรแหละ แต่งานมาให้เนาะ